แล้วก็มาดูลูกนี้ครับ เห็นขยับขยื่นอยู่ท่านผู้ชม เห็นใส่ไม้หัวอยู่ครับ ลงไปเลยว่ามีตัวอะไรครับท่านผู้ชม ลงไปเลยมีตัวอะไรอยู่ครับ อึ๊บ ทราบจังครับ อ๋อท่านผู้ชมครับ ตรงท้ายจะเป็นนากเรือลาวกับทราบจัง อึ๊บ อือหือ ตีนมันเข้าไปติดอยู่ครับ ตีนมันเข้าไปติดอยู่ ทำไมตีนรุดแล้ว อุ๊บไอ้ยะ มันตุ่มไหมนี่ครับลูกปลา อืม สงสัยขาจะหักเลยเลยวะ โอ้โหยังเปื่อทีนี่ ตีนมันติดอยู่ครับช่วยก็มันเผื่อท่านผู้ชมนี่ อุ๊บ ไอ้ยะ ช่วยเริ่มเปลือนี่ เล็บมันติดอยู่ครับ มันก็ออกไม่ได้ครับ ช่วยตัวเองไม่ได้ อุ๊บ อุ๊บ ออกได้ไหมเอ้าเลยดิ อุ๊บ ออกไปได้ไหมลูก กลัวมันกัดครับท่านผู้ชมไว้ช่วยมัน อุ๊บ กลัวมันกัดมือนะครับ ไอ้ยะ ช่วยมันยังไงล่ะนี่ กลัวมันกัดมือครับกลัวมันกัดมือ เดี๋ยวผมลองหาวิธีช่วยมันก่อนครับผม ตอนนี้ก็ไม่กล้าช่วยมันครับกลัวมันกัดมือท่านผู้ชมนะครับ กลัวมันกัดมือ อาจจะต้อง อาจจะต้องทำลาย ไส้แล้วอาจจะต้องตัดไส้ออก ครับตอนนี้กลัวมันกัดมืออยู่ตอนนี้นะครับ ไม่กล้าทำอะไรมัน พอเข้ามากินในไส้ผมลาวนะ แล้วก็เล็บมันไปติดอยู่ครับ เล็บนะใช่ปะ เห็นจะโดนเล็บมันไปพันอยู่กับเนื้อ เนื้ออ้วนครับ พอมันเป็นอวนตาเล็กนะนี่ผมซื้อมากันนก แล้วก็เหลือผมก็เลยมาทำไส้ดักลูกปลาเล็กๆไว้นะครับ ไปเอาปลาเล็กไปทำเยื่อไว้ ตรงเบ็ดครับ ที่นี่ พอนากเราข้าวไปกินปลาเล็กครับปลาเล็กกินห้อยที่นี่ บังเอิญเล็บมันไปติดอยู่ครับ ก็เดี๋ยวผมหาคนทางช่วยเหลือมันนะครับไม่ได้พาขาตังกลองมา ก็น่าจะต้อง เอ่อว่าบ้านเราเรียกว่าว่านะ น่าจะต้องตัด เนื้ออ้วนให้มันขาดครับเพราะว่ามีที่อื่นคงจะช่วยมันไม่ได้ครับ ต้องตัดอย่างเดียวเลยปันนี้นะใช่ไหมก็ สงสารนะครับ ไม่อยากทำลายมันอยู่แล้วนะครับผม ปกติก็ไม่ทำลายมันอยู่แล้ว นะครับผม เดี๋ยวมาหาคนทางช่วยไหมนะครับ อาจจะไม่ได้ได้แต่มาชมดูนะไม่ได้ว่าค้าตั้งกล้องมาวันนี้ ตอนนี้ก็พยายามช่วยไปนะครับ แต่มันก็ดูครับธรรมดามันป้องกันตัวเลยนะครับ พยายามช่วยมันอยู่ ขาไปติดอยู่นี่ครับ กลัวมันกัดมือด้วยแหละปัญหาผมอะไม่ใช่มีอะไรหรอก มันกัดมือผมต้องตัดอวนทิ้งอะครับ อืมรุดแล้วท่านผู้ชม ออกไปทางตัวไปทางตัวไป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  โชคดีนะอย่ามาติดลาวันล่าง ไปเลยครับไปเลย นะครับเราไม่ได้ต้องการทำลายมันนะ ก็ ส่วนใส่ ก็คาดแน่นอนท่านผู้ชม ก็เป็นรูใช้ได้แล้วผมตัดมันเมื่อกี้ ก็เตือไม่เป็นไรนะซ้อมได้ครับที่ให้ได้ ก็ช่วยเหลือ ไปหนึ่งชีวิตครับ เราไม่ตั้งใจจะทำลายมันอยู่แล้ว โอเคครับผม ไปกันต่อไปกันต่อ